การจำพรรษาไตรมาสสามเดือน พระสงฆ์ท่าน อยู่ตลอดสามเดือน ท่านก็บำเพ็ญ กิจของสงฆ์อยู่ คำว่ากฐินกฐินกฐินการนี่ อานิสงส์อันนั้นเรียกว่าบุญกุศลนั้นนั้น ศรัทธาญาติโยม เป็นผู้ได้รับ เพราะว่าญาติโยมนั้นยังเป็นผู้แสวงหาอยู่ แสวงหาบุญทานการกุศลมาเพิ่มมาเติม ให้กับชีวิตเจ้าของ นะ สิ่งเหล่านี้แหละ มันเรียกว่า ต้องสั่ง สั่งสมสะสม นะ ถ้าจะพูดให้มันกระจ่างแจ้งก็คือ เป็นกุศโลบาย นะ สมัยก่อน บุรพาจารย์ เจ้าทั้งหลายทั้งปวงนั้น ต้องการให้เป็นอุบาย ให้ญาติโยม ได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดี บางท่านบางคนนะโดยเฉพาะ บ้านนอก ชนบท เนี่ย ห่างไกลความ เจริญในสังคมเมือง ก็จะมีอุบายให้ ทำบุญตักบาตร นะย้อนไปสมัยก่อนนะ ทำบุญตักบาตรโดยเฉพาะทางภาคอีสานแล้วก็จะมีการ ใส่บาตร นะ ข้าวเหนียว ตลอด สามเดือนนี่ ถ้าสำนักใดหรือวัดใดมีพระสงฆ์ตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไป ก็สามารถที่จะรับกฐินได้ แต่ในยุคการผ่านวัยมาจนกระถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยศาสนาล่วงเลยมา ขนาดนี้นะ ตลอดถึงญาติโยมยุคสมัยก็เปลี่ยนไป สมัยก่อน เดิมๆทีเดียว ผ้าเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ต้องไปปลูกฝ้ายขึ้นมาต้องมาเข็นต้องมา ทอต้องมา ทำอันนั้นเรียกว่าอันเก่า นะ แต่สมัยใหม่ยุคสมัยใหม่นี้อนุโลม เรียกว่าปฏิวัติ ปฏิวัติไปตามกาลตามสมัย ก็ใช้ผ้าคฤหัสถ์ คฤหัสถ์ หรือเราใช้คำว่าผ้าสำเร็จรูปเนี่ย อันนี้เรียกว่า ปฏิวัติมา อนุวัต อนุวัตตามกาลตามสมัยเวลา คำว่ากฐินกฐินก็เลยเป็นอานิสงส์ สำหรับญาติโยม นะ เออ เรียกว่าพระเจ้าพระสงฆ์ในยุคสมัยนี้ เปิดโอกาสให้พวกเรานั้น ได้ชื่อว่ากฐิน ยุคก่อนสมัยก่อนนี่ จะต้องเป็นคฤหัสถ์ คหบดี ผู้มีฐานะเนี่ย อันนั้นสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้ต้องเป็นกฐินสามัคคี นะถึงพวกเรายุคเราและศตวรรษเราแล้วเนี่ย เป็นกฐินสามัคคี นะ ตลอดถึงพระสงฆ์องค์เจ้า จะไม่มีประมาณ สมัยก่อนต้องห้ารูปขึ้นไป แต่ณปัจจุบันนี้อนุวัตตามยุคตามสมัย โดยเฉพาะแล้ว นะ เพราะอานิสงส์นี้ พระ ปฏิบัติสาย พระป่าเนี่ยท่านจะไม่ไม่ถืออานิสงส์ แท้ที่จริงแล้วต้นฉบับจริงๆนะคือ อานิสงส์ฝ่ายพระที่อยู่ตลอดสามเดือนนี่ก็ได้อานิสงส์ ฝ่ายโยมก็ได้อานิสงส์ อานิสงส์ของพระคืออะไร อยู่ปราศจากไตรจีวร ฉันบาตรก็ได้ฉันปรัมปละก็ได้ บอก จะเข้าหมู่บ้านไม่ต้องกล่าว บอกลา อย่างนี้ อันนี้เรียกว่าอานิสงส์ซึ่งพระป่าเราก็ปฏิบัติกันอยู่แล้วจะเรียกว่า เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ อ่า อย่างการถือ ผ้า ไตรสามผืนอย่างนี้ อยู่ปราศจากไตรจีวร เนี่ย พวกเราก็ไม่ได้อยู่ปราศจากไตรจีวรอยู่แล้ว เนี่ยฝ่ายพระก็มีอานิสงส์ห้าอย่าง ฝ่ายญาติโยมก็มีอานิสงส์เช่นเดียวกัน นะ นี่เออ ถ้าเราทำบุญ ผ้า หรือว่ากฐิน บริวารกฐิน ญาติโกโหติกาของเราที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนะ ถึงแม้จะเป็นสัมภเวสีวิญญาณล่องลอยอยู่ หรือว่า คอยรับส่วนบุญจากพวกเรา เออ ลูกๆหลานๆ อุทิศให้ เออ ก็จะมีอานิสงส์ เออสำหรับ ผู้ที่มีญาติ ที่ล่วงลับไปแล้ว ญาติในที่นี้ก็คือ จากตัวเรานี่สูงขึ้นไปสามชั่วคน ปู่ย่าตายาย นะ ล่างสามชั่วคนจึงกลายเป็นเจ็ดชั่วโคตร เนี่ยท่านหมายความว่าอย่างนั้น ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกัน ฉะนั้นตัวเรานี่ต้องเป็นผู้ได้รับก่อน ตัวเรานี่แหละ ได้รับก่อน อย่างควรการเจริญพุทธมนต์เมื่อตะกี้นี้ จะสังเกตเห็นว่าจิตใจของเรานั้น ไม่วอกแวก เนี่ย มันเป็นเหตุเด้ เออเป็นเหตุจิตใจของเรานั้นไม่วอกแวก ดื่มด่ำอยู่กับการ สวดมนต์เสียงพุทธมนต์นั้น เห็นไหม อันนั้นแหละช่วง ช่วงไม่กี่นาทีช่วงไม่กี่ชั่วโมงหรอก จิตเป็นกุศล เพราะไม่วอกแวก เนี่ย จึงเป็นกุศโลบาย ให้พวกเรานั้นได้มีการประกอบขึ้นมา ความดีอันนั้น ดำริคือความคิด ว่าเรา ได้เป็นเจ้าภาพกฐินความคิดอันนั้น ได้ลงมือกระทำด้วยมือของตนเอง ล้างทางกาย จิตใจก็เกิดปีติอิ่มอกอิ่มใจ ก่อนจะทำ ดำริคิดตึกตองไว้แล้วเมื่อไหร่จะถึงวัน นะ ก็เป็นบุญเป็นกุศล ในขณะที่ถึงวันแล้ว จิตใจของเราก็ปีติปราโมทย์ที่อาจารย์ใช้คำว่าให้พวกเราฟังเสมอๆเป็นการอิ่มทิพย์ นะเห็นไหมเป็นสุข ในแบบคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยม นะมันก็ลืมความว้าวุ่นขุ่นมัวในขณะนั้นไป นี่ ฉะนั้นจิตนั้นจึงเป็นจิตที่เป็น กุศล เป็นอารมณ์นะ แต่พอเราออกไปมันก็มีความวุ่นวายเข้ามาเหมือนเก่านั่นแหละ แต่ก็ยังดีกว่า ที่มันมีไม่มีอารมณ์อย่างนี้เลยนี่เรียกว่าทางกาย มันซึมลึกเข้าไปถึงจิตใจ อ่า ล้วนแล้วแต่เป็นพิธีกรรมทั้งนั้นอันนี้ อ่า เป็นพิธีกรรม พอเราเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยมนั้น อ่า อินทรีย์ของเรายังไม่แก่กล้า นะ เห็นด้วยตาได้ฟังด้วยหู นะ สัมผัสด้วยกาย จะเห็นบรรยากาศอารมณ์ที่คนทั้งหลายทั้งปวงมาร่วมกับเรา เอ่อ เห็นความยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ฐานะยากดีมีจนยังไงก็แล้วแต่ ก็ลืม อารมณ์ไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็มุ่งจิตมุ่งใจมา เห็นตลอดถึงเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ เห็นเห็นพระเห็นผ้ากาสาวพัส ของสาวกของพุทธเจ้า นี่เกิดปีติปราโมทย์ขึ้นมาในจิตในใจ ชั่วคู่ชั่วขณะ นี่ อันนั้นแหละเรียกว่าความดี แต่ความดีนั้นมีไม่บ่อยนัก อืมอย่างนี้ ฉะนั้นความหมายของการที่เราไปร่วมนะ บุญกฐินนั้น จึงเป็นสิ่งที่ ยากสมัยก่อน เพราะอุปกรณ์นั้นหายาก นะแต่เมื่อถึงยุคนี้สมัยนี้แล้ว ก็เป็นแต่เพียงรูปแบบ นะ ถ้าพูดอย่างภาษาสำนวนอาจารย์ก็คือ เป็นกิจกรรมที่จะให้โยมนั้น ได้มีโอกาส นะตลอดสามเดือนนี่ แต่โบราณกาลนั้นถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ถ้าจะพูดแบบแบบภาษาอาจารย์แล้วบุญกฐินอันนี้ ที่มีชื่อมีนามว่าเป็นบุญใหญ่ ถ้าเอาจริงๆแล้วสู้นั่งสมาธิไม่ได้นะ เออ ถ้าเอาจริงๆแล้วสู้นั่งสมาธิไม่ได้ ถ้านุ่งนั่งสมาธิอย่างเราบริกรรมพุทโธพุทโธไปแล้วเนี่ย จิตของเราเข้าไปแน่วแน่นิ่งเฉย ไม่เดือดไม่ร้อนอะไรเนี่ย นะ อันนั้นได้มากกว่า ไม่ยุ่งยากด้วยซ้ำไป นะ ท่านจึงกล่าวไว้ว่า ทำบุญร้อยครั้งพันครั้ง อย่างเราตักบาตร ใส่บาตรพระองค์สงฆ์เจ้าร้อยครั้งพันครั้งนี่นะ ไม่เท่าการสร้างบุญกฐินหนึ่งครั้ง ทอด ผ้าพระกฐินร้อยครั้งพันครั้ง สู้การรักษาศีลไม่ได้ เออ รักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งสู้การนั่งสมาธิ ไม่ได้ นั่งสมาธิปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมของตัวเองร้อยครั้งพันครั้งนี่สู้จิตสงบไม่ได้ มันก็เป็นขั้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ย นะ สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าได้ มอบให้กับพวกเราแล้ว คือบันไดห้าขั้น ก็คืออนุบุพพีกถาห้าแหละ จากก้าวแรกไม่คุ้นเคยกับวัดก็มาคุ้นเคย นะ ก้าวที่สองก็รู้จักแบ่งปันนะ ก้าวที่สามก็ประพฤติศีล ของตนเอง ดูแลศีลห้าของตัวเอง ก้าวต่อไปก็ นั่งสมาธิเนี่ย จนกระทั่งจิตแน่วแน่เนี่ยอย่างพวกเราทำนี่แหละเราเคยทำมาแล้วแต่ชาติก่อน ชาตินี้เราก็ทำอีกเมื่อเราละจากโลกอันนี้ไปแล้ว สุคติก็เป็นที่หวังกับพวกเรา สุคติในที่นี้มีสิบหก นะ ชั้นภูมิเนี่ย เออ อย่างพวกเราทำอย่างจิตใจเราเบิกบาน เอิบอิ่ม ลืมความ วุ่นวาย นั่น อารมณ์ชนิดนั้น เป็นอารมณ์ของ เทพเป็นอารมณ์ของเทวดา ปีติเกิดขึ้นมีสุขเกิดขึ้น นะนี่ ยิ่งมีเอกคตารมณ์เอกคตาจิตเกิดขึ้นยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อย เห็นไหม ภายในมันเกิดแล้วนะ ร่างกายเป็นมนุษย์เด้ แต่ภายในมันเปลี่ยนแล้วนะ เนี่ย ถ้าใครจะมาถามว่าสวรรค์เป็นยังไงนรกเป็นยังไงให้ดูอันนี้ ดูอารมณ์เรานี่ นี่ อันนี้แหละ จะเห็นได้ชัด แต่ถ้าจะไปถามกันหรือว่าจะไปเอาวาทะปราบปรามกันแล้ว สวรรค์เป็นยังไงเทวบุตรเทวดาเป็นยังไงใส่เทใส่ชฎามาไหม หรือว่านรก ขี่ช้างมาหรือเปล่า ไฟนรกเป็นยังไง อันนั้นเราหาเรื่องแล้วอันนั้น มันไม่มีใคร ไม่มีใครตายแล้วกลับมาบอกหรอกว่ามันเป็นยังไงนะ นะ ฉะนั้นเรารู้ได้ในปัจจุบันนี่แหละ คำว่ามนุษย์สเทโวนะ ท่านหมายถึงธาตุสี่นี้มันเป็นร่างกายของมนุษย์ แต่สภาวะของจิตใจนั้นมันมีอารมณ์แบบ สุข นะ จะถามว่าสุขเป็นยังไง ถามว่าสุขเหมือนกับมีเงินกองเท่าภูเขานี่หรือเปล่าไม่ใช่ สุขในการไม่มีอะไร เนี่ยอย่างนั้นมันรู้ได้ตัวเองนะ จะให้คนอื่นมารู้ด้วยกับเราก็ไม่ใช่ บางคนมาที่นี่ไม่มีเงินไม่มีทองอะไรกับเขาหรอก มีแต่สองมือกับสิบนิ้วนี่แหละ แต่ใจมันเกิดปีติปราโมทย์นึกฝันไว้ว่าเมื่อไรเนาะเราจะได้ เป็นเจ้าภาพกฐินกับเขาบ้างอย่างนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีมาแล้ว นะ ครั้งพุทธกาลนั่น อืม เศรษฐีร่ำรวยเงินทองมากมายก่ายกอง แต่ไม่ค่อยทำบุญ บ้านเศรษฐีอยู่ใกล้ริมน้ำนะ อันนี้อาจารย์เล่าเร็วส่วนรายละเอียดไปอ่านเอาแล้วกัน อ พอตายไปแล้วห่วงทรัพย์สินเงินทองไว้ ไปฝังทรัพย์ไว้ในใต้บันได ท่าน้ำ พอตายไปแล้วด้วยความอารมณ์ที่ห่วง หาอาวรณ์ทรัพย์สินที่ตัวเองฝังฝังไว้ตอนเป็นมนุษย์น่ะ ก็กลายเป็นจระเข้ เมื่อไรที่บ้านเศรษฐีนั่นทำบุญสุนทานการกุศลจระเข้ตัวนี้ก็ลอยมาเรื่อย ลอยมาเรื่อยแล้วก็ไม่ทำร้ายใคร อ่า จนวันหนึ่งพุทธองค์เสด็จไปที่บ้านเศรษฐีที่ตายไปเป็นจระเข้น่ะ ก็เลยบอกว่าเนี่ย ดูจระเข้ตัวนั้นนี่ บอกลูกเศรษฐี จระเข้ตัวนั้นคือพ่อของพวกเจ้านั่นแหละ ที่มาลอยปรากฏตัวนี่ก็เพราะว่าห่วงทรัพย์สมบัติ อ่า พวกลูกเศรษฐีญาติญาติเศรษฐีที่มีเงินมีทองอยู่ท่าน้ำก็เลยบอกไม่เชื่อไม่เชื่อก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้คุณไปพูดกับจระเข้ดีๆว่าคุณพ่อนะ เออ พูดดีๆงามๆทรัพย์สมบัติที่เอาไปเก็บไว้อยู่ตรงไหนอย่างนั้นอย่างนี้ เออ พูดกับจระเข้น่ะ เออถ้าเป็นพ่อของพวกเจ้าจริงๆน่ะเขาจะบอกเขาจะชี้ขุมทรัพย์ให้ว่าเขาไปฝังไว้ตรงไหน เมื่อพูดอย่างนั้นพูดดีกับจระเข้แล้วจระเข้ก็เลยเอา คางไปเกยใส่ตรงที่ฝัง ทรัพย์ไว้ จึงเป็นที่มาของการที่เราเอา รูปจระเข้น่ะเห็นไหม เออ มีรูปจระเข้มีรูปนางมัจฉามีรูปตะขาบมีรูปอะไร มันมีที่มาที่ไป เป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่าพวกเราอย่าตระหนี่ถี่เหนียว เวลาตายจากโลกอันนี้ไปแล้วอย่าให้จิตมันเกาะเกี่ยวกับสิ่งใดๆ ความหมายท่านเป็นเช่นนั้นอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันมีที่มาที่ไป นะเออ อย่างเมื่อวานนี้อาจารย์เล่าที่ชมรมปฏิบัติธรรมของยายแสงนั่นแหละ นะ อาจารย์น้อยท่านเล่าเรื่อง เอ่อ วัว พ่อแม่ แม่ตายไปเป็นวัวอีเขียว อยู่ในทุ่งนานู่นไปเข้าท้องวัวเขา ลูกสาวก็ไม่เชื่อ เขาก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าไม่เชื่อ ให้เจ้าไปหา เออแม่ที่กลายไปอยู่ในร่างวัวน่ะพอเห็นลูกสาวมาก็วิ่งมาหาเลย เนี่ย นั่นเห็นไหม ฉะนั้นเรื่องภพภูมิเนี่ย เออ ให้เราพารักษากันรักษาจิตรักษาใจของเรา อย่างวันนี้เป็นต้นที่เราพากันมาเนี่ย ได้ประกอบบุญใหญ่ ในด้านวัตถุ เรียกว่าบุญกฐินเนี่ย จะเป็นใครก็ตามสามารถทำได้ทั้งนั้นแหละ แต่ตอนมาพวกเราเริ่มคาดเคลื่อนเลื่อนลอยกัน คิดว่าจะต้องเป็นเศรษฐีกุดุมพีมีเงินเป็นทองเป็นร้อย เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านถึงจะเป็นเจ้าภาพกฐินได้ เราไป สร้างค่านิยมกันขึ้นมาอย่างนั้น แท้ที่จริงนั้น ต้องการให้เป็นหมู่เป็นคณะ นะ มีน้อยมีมากมันมากอยู่ที่ ความคิดจิตใจของเราได้ นี่ อย่างนั้น ฉะนั้น ความหมายของคำว่ากฐินนี่มันเป็น ชื่อที่มันใหญ่ นะ ชื่อที่มันใหญ่แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยต้องการ ให้จิตใจต่างหากเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมโหฬาร อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นพรุ่งนี้นะ เราก็ดำเนินกิจการงานของเราไป ไม่ได้ขึ้นกับทรัพย์ไม่ได้ขึ้นกับเงินทองมากมายมหาศาลอะไรไม่ใช่ ในยุคนี้สมัยนี้ยิ่งเป็นมีโรค โควิดกันจะมามากมาน้อยก็ตาม ซึ่งทางวัดของเราก็ได้เตรียมไว้เว้นระยะห่างกัน อาหารการขบฉันก็ใช้เป็นกล่อง นะ พระสงฆ์องค์เจ้าก็เหมือนกัน นะ เราก็เชื่อทางรัฐบาลเข้าไป เออเขาให้เว้นระยะห่าง มีการรักษา สุขภาพมีหน้า เอ่อมีแมปมีเยล เราก็ทำไปอย่างนี้แหละ แต่แท้ที่จริงน่ะ เราก็ไม่ประมาทตามเขาหรอกอยู่กับโลกเขาก็จะไปขวางโลกเขาดิ นะเขาให้ทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้น อันนี้เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ฉะนั้นให้พวกเราเข้าใจความหมายนะ จะเป็นวัดใหญ่วัดน้อยก็แล้วแต่ไม่ได้ขึ้นกับเงินทอง อืม ขึ้นอยู่ที่ใจเรา ความคิดของเรา ให้พากันเข้าใจ ถ้าต่อไปในอนาคตเราไปงานวัดนั้นเราไปงานวัดนี้ไปงานหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ เราก็จะได้เห็นรูปแบบพิธีกรรมของเขา อย่างนี้เป็นต้น